ถ้าคุณมีอาการดังต่อไปนี้ อย่างเช่น ปวดหัว อ่อนเพลีย เบื่ออาหาร นอนไม่ค่อยหลับ หายใจไม่เต็มอิ่ม หงุดหงิดง่าย สับสน โมโหง่าย ไม่อยากพูดคุยกับใคร หรือว่ามีอาการซึมเศร้า นี่คือสัญญาณของความเครียดนะคะ ยอมรับว่าคนเราอะเครียดได้ เมื่อยอมรับได้เมื่อไหร่ ก็มีโอกาสที่จะนำไปสู่การแก้ไขได้ไม่ยากนะคะ จะปฏิเสธไปทำไม ไม่ว่าจะยากดีมีจน หรือว่ารวยล้นฟ้า ก็มีโอกาสเครียดได้ทุกคนนะคะ คิดซะว่าความเครียด มันกำลังมาเพื่อทดสอบความกล้าในการเผชิญหน้ากับความจริง เขาจะเข้ามาดูว่าใจของเราเนี่ยจะอดทนจนที่ผ่านมันไปได้หรือเปล่า ยอมรับเข้าไว้นะคะ เพราะความกล้าจะพิสูจน์คน ความอดทนจะพิสูจน์ใจ ข้อสอง คือการทำกิจกรรมที่ชอบ ความคิดและอารมณ์ของเรามันจะเปลี่ยนไปตามสิ่งที่เราใส่เข้ามาในชีวิตค่ะ อย่างเช่น ดูหนังที่มันสนุก ก็เราก็จะสนุกสนาน ดูหนังเศร้าเราก็จะเศร้าตาม ถ้าฟังเพลงรักเราก็จะรู้สึกอยากคิดอยากฝันมีจินตนาการ ถ้าฟังเพลงมันๆ เราก็รู้สึกอยากจะขยับแข้งขยับขา คนที่เครียดเนี่ยมักจะไม่ค่อยอยากจะทำอะไร ก็มัวนั่งคิดวิตกกังวลอยู่นั่นแหละ ฉะนั้นลองหากิจกรรมที่ชอบทำดูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงออกกำลังกาย เล่นดนตรีทำงานอดิเรกอะไรก็ได้ หรือไปท่องเที่ยวในที่ที่เราชอบไป ช่วงเครียดเนี่ยอย่าไปทำสิ่งที่ไม่ค่อยชอบนะคะ อย่างเช่น หัดเล่นดนตรีที่เล่นไม่ค่อยได้ ถ้าเล่นได้ก็ดีไป แต่ถ้าเกิดเล่นไม่ได้ขึ้นมา ก็จะพานเครียดไปกันใหญ่ พฤติกรรมเนี่ยมันสามารถนำอารมณ์ได้ ถ้าอยากคลายเครียดเมื่อไหร่ ก็ให้เปลี่ยนกิจกรรมที่ทำให้เรามีความสุขนะคะ ข้อที่สาม ระบายออกมาบ้าง ถ้ามีปัญหาอย่างเงียบอย่าเก็บไว้เพียงคนเดียว อย่างผงที่เข้าตาตัวเอง บางทีเอาออกยากกว่าผงที่เข้าตาคนอื่นนะคะ เพราะว่าเรามองไม่เห็นว่ามันอยู่ตรงไหน ใครที่มีครอบครัวก็หันหน้าเข้าหาครอบครัว ปรึกษาหารือกัน ลองหาทางออกดีๆให้ได้ แต่ก็ไม่ใช่ว่าแบ่งหน้าที่กันนะคะ อย่างเช่น ให้คนไปหาเตาไฟ อีกคนไปหาถ่าน ถ้าใครผ่านตลาดก็แวะซื้อเชือกกลับมาฝากด้วยอะไรแบบนี้ค่ะ มันก็ไม่ไหวเหมือนกันนะคะ ถ้าเห็นว่าอีกคนไป อีกฝ่ายก็ต้องคอยให้กำลังใจ แม้ว่าตัวเองจะมีกำลังใจเหลือน้อยก็ตาม พยายามเล่าปัญหา พยายามเล่าความทุกข์ออกไปบ้าง แม้ว่าคนที่เขารับฟังเนี่ย เขาอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรได้มาก แต่ก็ยังได้ระบายความอัดอั้นในใจที่เรามี ลูกโป่งชีวิตที่อยู่ได้นานเนี่ย ไม่ใช่ลูกโป่งที่รับอากาศเข้าไปเท่าไหร่ก็ได้นะคะ แต่มันคือลูกโป่งที่รู้จักขีดจำกัดของตัวเองว่ามันมีเท่าไหร่ และมันทนได้ขนาดไหน และรู้จักระบายอากาศออกมาบ้างค่ะ ข้อสี่ก็คือการเปลี่ยนโฟกัส สิ่งที่เราให้ความสนใจมันจะขยายใหญ่ขึ้น สิ่งที่เราให้ความสนใจมันจะขยายใหญ่ในความคิดของเรา เราคิดถึงเรื่องดีๆ ความรู้สึกดีๆ มันก็จะขยายกลายเป็นความสุข ถ้าคิดถึงแต่เรื่องร้ายๆ เรื่องร้ายๆ มันก็จะลุกลามกลายเป็นความทุกข์ ความเครียดที่เรามีเกิดจากใจของเราที่มันไปจดจ่ออยู่กับปัญหา ที่มันไปจดจ่ออยู่กับความผิดหวังหรือว่าความสูญเสียมากจนเกินไป ยิ่งคิดถึงสิ่งนั้นมันก็จะยิ่งขยายใหญ่มากยิ่งขึ้น แล้วมันก็เกิดจากจินตนาการของเราที่เรานั้นใส่เข้าไปค่ะ ลองเปลี่ยนโฟกัสใหม่ จากที่คิดถึงแต่สิ่งที่สูญเสียไป ลองหันไปมองสิ่งที่เรายังเหลืออยู่บ้าง หรือว่าคิดผิดหวังจากคนที่เขาไม่รักเรา ก็ลองคิดถึงคนที่เรารัก หรือว่าคนที่เขายังรักเราอยู่ คิดถึงสิ่งที่เสียไป ใจมันก็หดหู่ คิดถึงสิ่งที่เรายังเหลืออยู่ เราก็จะรู้ว่าชีวิตนี้ยังมีความหวังให้เรานั้นสู้อีกตั้งมากมาย ถ้าคุณมีความวิตกกังวลเกิดขึ้นในชีวิตนะคะ อย่างแรกที่อยากจะให้ทำก็คือการรู้ตัวค่ะ รู้ตัวให้ตัวเองเนี่ยรู้ว่าตอนนี้อยู่ในภาวะการวิตกกังวลหรือเปล่า ความรู้สึกตัวมันจะทำให้เราไม่ถลำลึกลงไปกว่าเดิมนะคะ คนที่ไม่รู้สึกตัวว่าตัวเองนี้ตอนนี้กำลังเมาก็จะยิ่งเมามาก คนที่ไม่รู้ตัวว่าตอนนี้กำลังทำผิด ก็จะหยุดทำผิดได้ยากมาก แต่ถ้ารู้สึกสำนึกผิดก็มีโอกาสที่จะกลับตัวกลับใจได้ค่ะ คนที่ไม่อยากจะวิตกกังวลมากเกินไป ก็ต้องคอยเฝ้าคอยดูอารมณ์ของตัวเองบ่อยๆว่า ตอนนี้อยู่ในสภาวะเครียดคิดมาก มีความกลัว นอนไม่หลับหรือว่าหงุดหงิดง่าย หายใจลำบาก มือเท้าสั่น หรือว่าหมดเรี่ยวแรงแบบนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่ารู้ตัวเมื่อไหร่ ก็รีบฉุดรั้งตัวเองเอาไว้ ไม่ให้ถลำลึกลงไปกว่าเดิม หยุดความวิตกกังวลไว้ก่อนนะคะ ความวิตกกังวลทั้งหลายเนี่ย มันจะทำร้ายชีวิตของเรา ข้อที่สอง จัดระบบความคิด ความกังวลมันเกิดจากความคิดของเราค่ะ ถ้าจะแก้ให้ดีก็ต้องแก้ที่ความคิดของเรา คิดให้เป็นระบบค่ะ อะไรสำคัญมาก อะไรสำคัญน้อย หรือบางเรื่องอาจจะไม่ได้สำคัญเลยก็ได้ ถ้าเกิดแยกแยะไม่ได้ ตัดอะไรก็ไม่ออก เก็บเอามาคิดซะทุกเรื่องเนี่ย ความกังวลใจมันก็จะมีอย่างมากเลย อะไรแก้ไม่ได้ หรือว่ากำหนดไม่ได้ ก็ค่อยปล่อยวางเอาไว้ เพราะยิ่งเราเข้าไปแก้ไข พอมันแก้ไขไม่ได้ เราก็จะยิ่งกังวล และก็ขอให้อยู่กับปัจจุบันให้มากนะคะ ถ้าวินาทีนี้ยังดีก็แสดงว่าดี ถ้าตอนนี้ยังอยู่ได้ก็คืออยู่ได้ อย่าไปห่วงหน้าพะวงหลังให้มากเกินไปนะคะ อยู่กับปัจจุบันเข้าไว้ แต่ก็เตรียมพร้อมเพื่ออนาคตอย่างไม่ประมาท แต่ปราศจากความกังวลใจ ข้อสาม รู้จักแยกแยะ ชีวิตของคนเรานั้นก็มีหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นการงาน ครอบครัว สังคม ความรัก แยกให้ได้นะคะว่าตอนนี้เรากำลังกังวลกับเรื่องอะไร แล้วก็อย่าเอาความกังวลนั้นไปปะปนกับด้านอื่นๆของชีวิตค่ะ ถ้าเรากังวลเรื่องงาน พอกลับถึงบ้านก็ควรที่จะวางไว้ข้างนอกบ้าน เพราะถ้าเราเอาความกังวลเรื่องงานเข้าไปในบ้าน รังสีของความกังวลมันอาจจะทำให้คนในบ้านไม่มีความสุขก็ได้ อาจจะมีการเกิดทะเลาะกัน เกิดการทะเลาะกันกับคนในบ้านขึ้นมา คราวนี้มันไม่ใช่กังวลเฉพาะเรื่องงาน แต่มันจะกังวลเรื่องคนในบ้านเข้าไปด้วยนะคะ เชือกปมเดียวนะพอแก้ได้ แต่เชือกที่มันมีหลายปม ที่มันพันกันหลายปมจนยุ่งเหยิงมากมาย แก้ยากมากเลยนะคะ ข้อที่สี่ อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิด คนเรามันผิดพลาดกันได้ ก็เราเนี่ยเป็นคนเนาะ ก็ขนาดเครื่องจักรก็ยังมี error ได้เลยที่ผ่านมาแล้วก็ให้มันผ่านไป เก็บเอามากังวลก็ไม่ได้มีประโยชน์ ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นมาค่ะ บางเรื่องแม้ว่าเราจะไม่อยากให้มันเกิดขึ้นก็ตาม มันก็สามารถเกิดขึ้นจนได้ ก็คือเราจะต้องยอมรับว่าเราไม่อาจจะควบคุม ไม่อาจจะกำหนดทุกอย่างในชีวิตของเราได้ตามใจเรา คือถ้าคิดแบบนี้มันก็จะทำให้ใจของเรานั้นสบายเบาสบาย จงยอมรับกับสิ่งที่ไม่คาดฝันทั้งหลายที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา เพราะมันจะทำให้เราเข้าใจโลกอย่างที่มันเป็นไป เมื่อเราเข้าใจโลกได้ เราก็จะเข้าใจชีวิต เมื่อชีวิตมีปัญหานะคะ อย่างแรกเลยก็คืออย่าหนีปัญหาค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นหนี้ก็ต้องชดใช้ ติดหนี้บุญคุณใครก็ต้องทดแทน การหนีปัญหามันไม่ได้ทำให้ปัญหานั้นหมดไป มีแต่จะกลายเป็นการเพิ่มปัญหา บางคนไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหายังไง ก็เลยหันเข้าไปหาอบายมุข บางคนก็ติดเหล้าติดยาติดการพนันหรือว่าเที่ยวกลางคืน ก็กลายเป็นการเพิ่มเติมปัญหาใหม่ ปัญหาเดิมก็ยังไม่ได้รับการแก้ไข เหมือนกับเอาเมฆไปบดบังดวงอาทิตย์เอาไว้ แต่ดวงอาทิตย์เนี่ยมันก็ยังคงอยู่ที่เดิม มันอยู่ที่เดิมแบบนั้นแหละค่ะ ให้หันหน้าเข้าไปเผชิญหน้ากับปัญหานะคะ สมมติถ้าเป็นหนี้ก็ลองเจรจากับเจ้าหนี้ มีให้ไหม ไม่มีให้ หรือว่าจะผ่อนชำระก็แล้วแต่ หรือว่าจะไม่ตัดต้นตัดดอกได้หรือเปล่า ก็ลองคุยกันแบบตรงไปตรงมานะคะ อย่าหลบหน้า อย่าหนีหายไปไหน เพราะว่ามันจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ เพราะอาจจะติดแบล็คลิสต์หรือว่าอาจจะถูกฟ้องล้มละลายก็ได้ จงหันหน้าเข้าแสงนะ เพราะบางทีอาจจะทำให้แสบตาได้ แต่ถ้าคุณหันหลังให้แสงเมื่อไหร่ เงาของคุณมันก็จะหลอกหลอนข้างหน้าไปตลอดชีวิต ข้อสอง เปลี่ยนเป็นความท้าทายซะ แทนที่ปัญหามันจะทำให้กลุ้มใจหรือว่าเสียใจ ก็ลองให้เปลี่ยนเป็น ความท้าทาย ลองให้ปัญหานั้นทำให้เรารู้สึกถึงความท้าทาย อย่างเช่น สอบไม่ได้ใช่ไหม ครั้งต่อไปทำยังไงให้สอบได้ และก็ไม่ใช่แค่เพียงสอบได้แบบธรรมดานะ แต่ต้องทำให้ใครต้องประหลาดใจ ต้องทำให้คนอื่นต้องประหลาดใจเลยว่า เฮ้ย จากการที่สอบไม่ได้เนี่ย กลับมาสอบใหม่ แล้วก็ได้คะแนนเต็ม หรือจะเป็นแบบโดนปฏิเสธแบบไม่มีเยื่อใยกลับมา แล้วก็มาพัฒนาตัวเองใหม่ จนทำให้สักวันหนึ่งเขาต้องเสียดายที่ไม่ยอมรับคนอย่างเรา หรือว่าเมื่อพ่ายแพ้ก็ตั้งใจ ตั้งใจใหม่ แล้วก็กลับไปชนะใหม่ แล้วก็ชนะแบบเขาสู้อะไรเราไม่ได้เลยค่ะ Mindset ที่มีต่อปัญหาแบบนี้นะคะ มันจะกลายเป็นคนที่เอาปัญหามาเป็นพลัง แปลงความผิดหวังเป็นกำลังใจ เมื่อเจอปัญหาก็อยากจะวิ่งเข้าใส่ เมื่อเจอปัญหาก็อยากจะวิ่งเข้าใส่ มันก็จะกลายเป็นความท้าทาย ไม่ใช่เป็นปัญหานะคะ ทั้งหมดนี้อยู่ที่การมองของเราค่ะ มองปัญหาว่ามันเป็นปัญหาหรือว่ามองว่ามันเป็นโอกาส ข้อที่สามคือการรู้เท่าทันกับปัญหานะคะ ยิ่งเติบโต ยิ่งเก่ง ยิ่งก้าวหน้า ปัญหามันก็จะมากขึ้นตามไปด้วย ปัญหานั้นมันก็เหมือนกับเงานะ เพราะตัวเราใหญ่ขึ้น เงาก็จะใหญ่ตาม ถ้าหวังจะก้าวให้ไกล อย่าได้กลัวอะไรกับปัญหา เพราะตัวเราเล็ก หน้าที่การงาน ตำแหน่งหน้าที่ความรับผิดชอบเล็ก ปัญหามันก็เลยเล็กไปด้วย ทุกการก้าวขึ้นไป มันจะต้องยกระดับความสามารถของเราขึ้นมาเหมือนกับการเล่นเกมนะคะ ถ้าเรายิ่งเพิ่มความยากให้กับเกม เราก็จะต้องเก่งตามความยากในเกมนั้นด้วย และให้เรารู้ไว้ว่าปัญหามันก็เหมือนกับด่านทดสอบว่าเราเนี่ยจะมีความสามารถในการก้าวต่อไปได้หรือเปล่า คนที่ไม่เคยเจอปัญหา ภูมิต้านทานก็จะอ่อนแอ เพราะทำอะไรก็มีแต่ได้กับได้ เลี้ยวซ้ายก็ผ่านตลอด พอนานๆไปพอไม่ได้ก็เลยไปไม่เป็น ไม่รู้ว่าจะไม่ได้อย่างที่เคยได้ แล้วเขาต้องทำยังไงกันต่อ ซึ่งต่างจากต่างกับชีวิตของคนที่เจอแต่ปัญหานะคะ ที่ได้บ้าง ไม่ได้บ้าง เสียใจบ้าง ดีใจบ้าง แพ้พ่ายสลับกันไป ก็เลยรู้ว่าแนวทางที่แก้ไขนั้นจะต้องทำยังไงกัน จงยืนหยัดต่อสู้กับปัญหานะคะ ไม่ว่าปัญหามันจะหนักแค่ไหนก็ตาม ต้องอยู่กับมันให้ได้ เพราะปัญหามันอยู่ได้ไม่นานหรอกค่ะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป